สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาไปเรียนรู้ประเพณีท้องถิ่นค่ะ
นั่นก็คือประเพณีบุญเดือนเก้าบุญข้าวประดับดินครับ
เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันครับ
ไปกันเลย
ไปกันเลย
บุญข้าวประดับดิน เป็นประเพณีหนึ่งในฮีต12 นิยมทำกันในวันแรม 14 ค่ำเดือน 9 หรือเรียกว่าบุญเดือน9 บุญข้าวประดับดินหรือบุญห่อข้าวน้อย เป็นบุญที่ทำเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเปรต หรือญาติมิตรที่ตายไปแล้ว ข้าวประดับดินได้แก่ข้าว อาหารหวานคาว พร้อมหมากพลูบุหรี่ที่ห่อด้วยใบตอง นำไปวางไว้ตามใต้ต้นไม้ แขวนไว้ตามกิ่งไม้ หรือตามบริเวณกำแพงวัดบ้าง หรือวางไว้ตามพื้นดินบ้าง จึงได้เรียกว่าบุญข้าวประดับดิน มูลเหตุความเป็นมาของเรื่องการทำบุญข้าวประดับดินนี้ เกิดจากความเชื่อตามนิทานธรรมบทว่า ญาติของพระเจ้าพิมพิสารได้ยักยอกเงินวัด ของสงฆ์ต่างๆไปเป็นของตนเอง ในสมัยพระกัสสปะพุทธเจ้า จึงทำให้ตายไปแล้วเกิดเป็นเปรตในนรก เมื่อพระเจ้าพิมพิสารถวายทานแด่พระสมณโคดมพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้ ก็ไม่ได้กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ พอตกกลางคืน พวกเปรตญาติของพระเจ้าพิมพิสารเหล่านั้น ได้มาส่งเสียงร้องอันโหยหวนและแสดงรูปร่างน่ากลัว ให้แก่พระเจ้าพิมพิสารได้ยินและได้เห็น พอเช้าวันรุ่งขึ้น ได้เสด็จไปถามพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงเล่าเรื่องราวที่เป็นมูลเหตุ ให้พระเจ้าพิมพิสารได้ทรงทราบ พระเจ้าพิมพิสารจึงได้ทำบุญถวายทาน และทรงอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับพวกญาติที่ตายไปแล้วได้รับส่วนกุศล พวกญาติที่ตายเมื่อได้รับส่วนบุญส่วนกุศลแล้วได้มาแสดงตน ให้พระเจ้าพิมพิสารเห็นและทราบว่าทุกข์ที่พวกญาติได้รับนั้นทุเลาเบาบางลง เพราะการอุทิศส่วนกุศลของพระองค์ จึงถือเอามูลเหตุนี้ทำบุญข้าวประดับดินติดต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ